กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินตำแตงนะครับพี่น้องขาอันนี้ตำแตง ตำแตง แล้วก็มีปลา นี่ค่ะ ทุกคน ปลาดุทอดค่ะ มาค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องขาก็ไม่มีอะไรมากมายนะผักไม่มีเลยค่ะพี่น้องขาอยากกินอย่างนี้ผักไม่มีจริงๆค่ะ มาค่ะ นี่ ตำแตงยั่วๆจ้า ปลาดุ ปลาดุทอด ก็สวย มาค่ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ปลาดุทอดนะ ไม่ย่าง อืม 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 ให้ลูกสาวตรงเนี้ย สาวลูกชาย อืม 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 เออ ปลา ปลา ปลาดุกนา อืม อืม พี่น้อง อร่อย อืม อืม ไม่พูดไม่จานค่ะ หิวจ้ะ เออ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า